สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการ ยกยอดคลัง นะคะ ก่อนเริ่มใช้งานระบบพัสดุนะคะ เข้าระบบเลยนะคะ ในการทำเช่นนี้นะคะ จะเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะคะ รับสิทธิ์เป็นผู้ดูแลคลังนะคะ ค่ะ ไปที่ระบบงานพัสดุนะคะ ก่อนอื่นนะคะ พวกเราจะไม่มีของในคลังเนาะ ในการ รับเข้าคลังมันจะใช้ระบบนี้เลยนะคะ เมนูที่ชื่อว่าตรวจรับทั่วไปนะคะ ตรงนี้นะคะ เราจะไม่มีบริษัทไหนเลย ให้เราตั้งค่านะคะ ให้ใช้ตั้งค่าแล้วก็ ผู้จำหน่ายนะคะ ตรงนี้ให้เพิ่มนะคะ เป็น ยอดยกมานะคะ เอาที่เราเข้าใจง่ายๆนะคะ กดเครื่องหมายถูกด้านล่างนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปที่ ตรวจรับทั่วไปนะคะ ลองดูว่ามีขึ้นมาไหม ตรงนี้เนาะ วิธีการนะคะ เพิ่มก็คือเริ่มการตรวจรับ นั่นก็คือเพิ่มของที่เรามีอยู่นะคะ ที่เรานับเสร็จแล้วเนาะ อ่า ระบุหน่วยงานที่รับเข้าก็คือยอดยกมานะคะ ตรวจรับนะคะ อ่า รับจากการตรวจรับทั่วไปเนาะ โอเค รายการที่รับ อ่า เจ้าหน้าที่ก่อน อาศัยเจ้าหน้าที่นะคะ ยืนยันการเปิดใบตรวจรับยืนยันค่ะ สิ่งที่เราจะรับมีอะไรบ้างคะ อ่า เราก็ใส่เลยนะคะ ประเภทเป็นปกติจำนวนที่รับเข้า ราคารับเข้านะคะ อ่า อันที่สองนะคะ เราก็เลื่อนลงมาเลย เรามีอะไรบ้างนะคะ อ่า ปกตินะคะ รับเข้า ยี่สิบแปด อัน อันละสองร้อย ซึ่งตรงนี้แล้วแต่เราเลยนะคะ แล้วถ้าถามว่า มีเหมือนกันแต่คนละราคาคนละ แล้วได้ไหมนะคะ เราก็ลองใส่ดูเนาะ ใส่แล้วบอกว่ามีรายการอยู่ หากมีรายการนี้แล้วไม่สามารถเพิ่มได้ ให้เราไปเปิดใบใหม่นะคะ อ่า แนะนำ อันนี้คือแนะนำเฉยๆนะคะว่าให้เราไปเปิดใบใหม่แล้วเปลี่ยนราคาเองนะคะ ก็คือเหมือนเพิ่มเข้าไปอีกล็อตหนึ่งนะคะ ยกยอดมาอีกอันหนึ่ง ซึ่งราคาต่างกันเนาะ อ่า สมมุตินะคะ ตอนนี้เรามียอดที่รับเข้าทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนาะ หลักฐานการตรวจรับอาจจะมีไฟล์นะคะ ที่เราสแกนไว้ที่ตรงกับที่เรารับเข้า และมีการเซ็นเอกสารของคณะกรรมการก็ได้นะคะ เนาะ วิธีการนำเข้าตรงนี้ก็คือคลิกขวาด้านล่างเพิ่มไฟล์เอกสารเนาะ ให้เป็น พี ดี เอฟ นะคะ คณะกรรมการตรวจรับมีใครบ้างนะคะ เดี๋ยวเราดูเนาะ มีการเพิ่มกดเครื่องหมายบวก อ่า เป็นประธาน นะคะ คนนี้เป็นคณะกรรมการ คนนี้เป็นผู้ควบคุมผู้ตรวจรับหรือรายงานจ้าง อย่างนี้ก็ได้นะคะ กี่คนเราก็ใส่ไปนะคะ กดเครื่องหมายถูก เนาะ กดบันทึกค่ะ อ่า กดบันทึกแล้วจะเห็นใช่ไหมคะว่าเรามียอดอยู่ฝั่งขวามือ เอกสารถ้าเราสแกนเข้าก็จะเห็นตรงนี้ คณะกรรมการเราเห็นอยู่แล้วนะคะ หน้านี้คือหน้ารวมนะคะ ในหน้านี้ทั้งหมดนี้เป็นหน้าทะเบียนรวมนะคะ อ่า เดี๋ยวไปเร็วๆเนาะ คลิกขวานะคะ อ่า ยืนยันการตรวจรับ อ่า ยืนยันแล้ว ตรงนี้สถานะจะเปลี่ยนไปแล้วนะคะ เมื่อยืนยันแล้วนะคะ ให้เรามาที่ คลังพัสดุ อ่ะ เราอยู่คลังอะไร ให้เราเลือกคลังเนาะ อ่า ให้เราเลือกคลังของเรานะคะ ที่เราดูแล หรือที่เราทำตรวจรับเมื่อกี้เนาะ แล้วก็กดรับเข้า อ่ะ คลิกขวาพื้นที่ว่างๆนะคะ อ่า เลือก ต้องการเปิดบันทึกการรับเข้าเดี๋ยวนี้ใช่ไหม อ่ะ เมื่อกี้ไงคะ ที่เราทำเข้าไปเนาะ เราก็เลือก เราตรวจสอบด้วยเนาะ ว่ามันซ้ำไหม หรือมันมีของคนอื่นไหม วิธีกรองง่ายๆนะคะ ตรงนี้จะเป็นชื่อเราผู้ตรวจผู้ทำเนาะ แล้วก็บริษัทก็คือยอดยกมา ให้เราเลือกเลย คลิกขวาเลือกค่ะ ปิดออกไป เท่านี้นะคะ ใส่ล็อตนะคะ ถ้าเป็นยาเป็นอะไรที่มีล็อตให้เราเลือก ให้เราใส่นะคะ ล็อตผลิตวันที่ผลิตวันหมดอายุ ถ้ามีให้ใส่ได้เลยนะคะ แต่ถ้าไม่มีข้ามได้นะคะ กดบันทึกค่ะ อ่า นี่คือการรับเข้าเสร็จตรงนี้นะคะ มันจะยังเป็น input อยู่นะคะ คลิกขวายืนยันความถูกต้อง นะคะ จำนวนการรับเข้าคลัง ดังนั้นถ้าเราคลิกตัวนี้แล้วไม่สามารถแก้ไขได้แล้วนะคะ อ่า ลองกดยืนยัน เราไปดู stock card เรานะคะ ในสิ่งที่เราทำมาก็คือสี่ตัวนี้เนาะ อ่า เลือกคลังของตนเองนะคะ มาแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ เนาะ นี่คือวิธีการรับยกยอดนะคะ เข้าคลังมาก่อนเนาะ ก่อนใช้ระบบนะคะ ต้องทำให้ถูกต้องก่อนนะคะ คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ เป็นเทคนิคเล็กน้อยเวลาที่เราขึ้นระบบใหม่นะคะ คือทุกโรงพยาบาลจะมีสิ่งของอยู่แล้ว หากจะขึ้นระบบตัวนี้เราก็ต้องนับสิ่งของแล้วนำเข้าประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวคราวหน้าเรา มาในส่วนอื่นต่อนะคะ สงสัยข้อไหนนะคะ ออยากให้เราทำส่วนใดแจ้งได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ